ไปที่เรื่องเยียวยา 5,000 ดีกว่าเยียวยา 5,000 วันนี้วันพรุ่งนี้เขาจะจ่าย 900,000 คนนะครับคุณผู้ชมได้ตังค์หรือยังก็ส่งเข้ามาหน่อยส่วนวันนี้ลืมให้ดูไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ย ดูกันก็พร้อมกันได้ แป๊บนะครับวันนี้ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ยเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์หรือจะเรียกว่าปุ่มอุทธรณ์ก็สุดแท้แต่นะครับ เพิ่มออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราดู แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมดูครับเนี่ยฮะมาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับ มาเรียบร้อยนะครับ เยอะมาก ช่องกรอกข้อมูลเนี่ยเยอะจริงๆ คุณผู้ชมดูฮะ ผมไม่สงสารชาวบ้านจริงๆนะคือ จะมาเอาเงิน 5,000 ที่รัฐอยากจะช่วยเนี่ย ประหนึ่งว่าต้องผ่านด่าน ประถึงหน้าต้องผ่านด่านภูเขาวงกตอะไรแบบนั้นน่ะดูสิครับคุณผู้ชมครับ นี่ผมเรียนหนังสือจบปริญญาตรีมาเนี่ยนะครับเวลาไปกรอกอะไรผมก็ไม่เห็นว่ามันต้องเยอะแยะอะไรแบบเนี้ย เนี่ยคุณผู้ชมดูสินะ มาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนมีช่องอะไรไม่รู้ให้ลงเยอะไปหมด ลงทะเบียนมาตรการตรวจสอบสถานะอันนี้ล่าสุดเนี่ยสีม่วงๆยื่นทบทวนสิทธิ์คนที่ถูกตัดสิทธิ์หรือว่าคนที่ถูกยกเลิกไปก่อนหน้านี้ก็ไปกดลงทะเบียนซะนะครับยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ย ยกเลิกลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินให้ข้อมูลเพิ่มเติม เนี่ยเราลองกดดูสิยื่นทบทวนสิทธิ์พอกดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์วันเดือนปีเกิดแล้วก็กดเข้าไปเห็นไหม6 ช่องแล้ว ไม่มีแล้วมั้งฎีกามีหลายคนเขาแซวมานะครับกระทรวงการคลัง ฮะ ไม่มีแล้วนะช่องฎีกาเนี่ยนะครับ นี่อุทธรณ์ก็เหนื่อยแล้วนะเนี่ยนะครับส่วนคนอุทธรณ์ถ้าผ่านเนี่ยเขาจะไปจ่ายเงินเดือน พฤษภาคมนะครับเขาจะไปจ่ายเดือนพฤษภาคม พอไปจ่ายเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะจ่ายทบเลยเป็นเงิน 5,000 คูณ 2 ก็ 10,000 บาทแล้วก็ไปจ่ายงวดสุดท้ายในเดือนมิถุนายน นะครับโอ้โหนี่คุณผู้ชมถึงขนาดว่าเปลี่ยนชื่อเป็นปุ่มหลอกลวงเถอะค่ะ ใช่ค่ะเหนื่อยท้อใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วคือประเภทแบบยื่นอุทธรณ์หรือว่าทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปหาอีกเป็นเจ้าหน้าที่มหาดไทยเพื่อไปถ่ายรูปท่านแล้วก็ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเพื่อยืนยันว่าเขาไปเจอท่านแล้วและหลังจากนั้นก็จะไปตรวจสอบหลักฐานกัน ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ทำงานอุปกรณ์ขายของแผงเช่าอะไรไม่รู้นะครับก็ยืนยัน3ชุดนี้และถ้าได้เขาก็จะโอนเงินให้ท่านในเดือนพฤษภาคม ผมไปสืบมาแล้ววันนี้คุณลวรณหลุดมาแล้วบอกว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะโอนเงินเหมือนกับเดือนเมษายนนี่แหละก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่8 เมษาก็ไปชนกับ8พฤษภา โดยเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะ เขาบอกว่า ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ ท้ายสุดผมก็ได้คำตอบแล้ว ผมถามมาเกือบ20วัน3สัปดาห์จะ3สัปดาห์แล้วเนี่ย ผมนั่งค้นหาของผมเองผมก็ไม่เห็นพี่น้องสื่อมวลชนท่านไหน จะทำประเด็นนี้นะ คือ ผมอยากรู้ของผมเองอะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาโอนหรือเปล่า วันนี้เขายอมรับมาแล้วว่าระบบเขาไม่ทำเพื่อเสาร์อาทิตย์ เขาไม่ทำเสาร์อาทิตย์ ผมก็ซึ้งใจดีว่าในยามวิกฤตเนี่ยข้าราชการยังทำงานเหมือนเดิม ซึ้งใจมากเอา ซึ้งใจจริงๆนี่วิกฤตยิ่งกว่าวิกฤตโคตรวิกฤต นะประชาชนอดอยากเงินไม่มีใช้ คิดประหนึ่งว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้ทอง นะ ขอสะท้อนตรงนี้ดังๆไปถึงทั้งประเทศเลยไม่ได้มาเสี้ยมไม่ได้มาอะไร นะครับจะได้รู้กันไปว่าประเทศนี้มันก็อย่างนี้แหละ ข้าราชการมันก็อย่างนี้แหละ สรุปคือเสาร์อาทิตย์เขาไม่โอนนะครับ นี่เขาบอกมาแล้วไปหาดูบทสัมภาษณ์คุณลวรณได้เลยเขาพูดเองว่าเดี๋ยวเดือนต่อไป การจะโอนก็ใช้ระบบเดิมแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเลื่อนเป็นวันทัน ต้องเลื่อนไปวันทำการ มันทำงานเป็นกะได้อะในภาวะวิกฤตเนี่ยนะบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยเขายังมีเป็นกะเลยช่วยกันทำเสาร์อาทิตย์จะโอนได้ไม่เต็มที่ก็ขอให้ได้โอนเถอะเพราะชาวบ้านเนี่ยเขารอทุกวัน เสาร์อาทิตย์2เสาร์อาทิตย์ก็รวมเป็น4วันนะครับ2อาทิตย์เอามาบวกกันก็4วันเป็น4วันที่ชาวบ้านไม่ต้องกินชาวบ้านไม่ต้องใช้ข้าราชการทำงานยังคิดว่าเมื่อถึงวันหยุดเขาต้องหยุดเพราะทำงานไม่ได้ อะไรอ่ะ นะ ซึ้งใจจริงๆรอบนี้มันเห็นความซึ้งใจกระทรวงคุณหมอสุดยอด นะกระทรวงบุคลากรทางการแพทย์ฝ่ายปกครองอสม.ทำงานหมุนกะกันแล้วไม่เห็นด่านหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ ฮะ เราไม่เห็นด่านโควิดหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ เราไม่เห็นหมอหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ อ๋อเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องรักษานะไม่ตรวจโรคด้วยไม่แถลงข่าวด้วย สบคไม่ต้องแถลงข่าวด้วย ดีไหม แต่กระทรวงการคลังบอกอ๋อเสาร์อาทิตย์ไม่จ่ายนะจะจ่ายในวันทำการ AI ไม่ใช่เหรอ AI นี่มันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยเหรอผมว่าไม่ใช่ AI แล้วมั้งครับแบบนี้เนี่ยผมว่ามัน A คนนี่แหละ เอ้า มีด้วยเหรอ AI มีไหมคุณผู้ชมเล่น Facebook มีไหม Facebook ไม่ให้เล่นเสาร์อาทิตย์บอกปิดทำการ มีไหม ก็ AI ทำไมเสาร์อาทิตย์ไม่โอนนะผมไม่เข้าใจ ผมอาจจะโง่นะ คนที่ชอบรักรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องมา แซะผมเรื่องนี้เลยนะครับลองคุณไม่อดอยากบนเสาร์อาทิตย์บ้างให้มันรู้ไป อันไหนดีก็ชมเรื่องแพทย์เนี่ยวันนี้ติดเชื้อกันเท่าไหร่อ่ะ20-30 คนวันนี้ก็ไม่มีคนตาย3วันติดกันละ รักษาหาย 1,999 คนตัวเลขสวยมากเยอะมาก เป็นความสำเร็จ ชื่นชมนายกชื่นชมบุคลากรทุกคน แต่อันนี้เนี่ยไม่ต้องมาเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่กินให้มันรู้ไปดิ นะครับ อะไรอ่ะ AI ไม่ใช่เหรอครับ AI ไม่ใช่เหรอ มีไหม AI Facebook เนี่ยเสาร์อาทิตย์ไม่ให้เล่นเนี่ย นะครับ ก็จะได้รู้ซึ้งกันตรงนี้แหละ ผมไม่ได้มาว่าท่านหรอกแต่ผมจะรู้ซึ้ง แล้ววันนี้ประชาชนไปที่กระทรวงการคลังก็ปิดรั้ว ผมไม่ได้สอนนะ เวลาน้ำมันไหลเนี่ยอย่าเอาอะไรไปขวาง นะเหมือนกับประชาชนเขาไม่ได้ตังค์เขาอยากไปที่กระทรวงการคลังอย่าเที่ยวเอาประตูไปปิดกั้นต่อใส่หน้าเขาแบบนั้น นะ ถ้าท่านเนี่ยนะทำศูนย์เหมือนผมว่าเนี่ยประชาชนมามาก็มาถามมีเจ้าหน้าที่รองรับอยู่ในตู้กระจกเฟสชิลตู้ชิลอะไรก็ตามแต่ นะเขามาเดี๋ยวเขาก็ไป ร้อนจะตายใครอยากจะไปนู่นนี่นั่นที่ไหนเขาก็มากันไม่กี่คนพอเข้ามาปุ๊บมีเจ้าหน้าที่เอ้า อยู่ในห้องกระจกนะประชาชนอยู่ในที่เย็นๆโล่งๆข้างนอกนะครับพูดใส่ไมค์อธิบายนู่นนี่นั่นยื่นเอกสารเดี๋ยวเขาก็ไป ขอให้เขาได้มาระบายขอแค่ว่าเขาได้มาร้องเรียนขอให้เขาได้มาพูดว่าเขาเจออะไรบ้างแต่นี่ทำอะไรปิดกรงเหล็ก ยิ่งปิดยิ่งจะมานะครับนี่ผมบอกเลยอะ ยิ่งปิดอะยิ่งจะมาเพราะมันรู้สึกว่าทำไมอะมันรู้สึกว่ามันเจ็บอะ แต่ถ้าทำห้องรับเรื่องราวนะ แล้วก็เตรียมระบบป้องกันการติดเชื้อไว้ซะจบเข้ามาเดี๋ยวเขาก็ไปวันข้างหน้าเขาก็ไม่มาแล้ว นะกระทรวงการคลังเนี่ยนะ คือ เหลือเชื่อนะเสาร์อาทิตย์ AI ท่านไม่โอนนะเหลือเชื่อมากผมนี่ยอมเลยนะครับ นะ เสาร์อาทิตย์ นะฮะเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ ท่านไม่อาย คุณหมอทวีสินมั้งเหรอนี่ผมถามจริงนะ ดูแกแถลงนี่แถลงทุกวันประชุมทุกวัน ใช่ไหม ดูนายกเนี่ยทำงานทุกวัน นะครับ ด่านต่างจังหวัดในกรุงเทพทำงานทุกวันหมอทำงานทุกวันกระทรวงการคลังบอกอ๋อเสาร์อาทิตย์หยุดโอนตัง อะไร อะไร แล้วก็ซึ้งใจพูดได้แค่นี้แหละซึ้งใจมากครับ คุ้มค่า ทุกบาททุกสตางค์จริงๆภาษีที่สู้กันมาเนี่ยนะซึ้งใจมากซึ้งใจจริงๆครับซึ้งใจขอบคุณมากครับที่ทำงานเพื่อประชาชน ขอบคุณมากครับที่ออกแบบระบบเราไม่ทิ้งกันขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลือพวกเรา ขอบคุณจากใจเลยครับซึ้งใจมากๆนะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ